มันก็ไปหมด กล้องแบบเนี้ย มีสำรอง
ซ้ายมือนะคะ มีรถกระบะจอดอยู่ระวังด้วยค่ะ ตรงตลอดนะคะแต่ให้ระวังทางแยกด้านซ้ายมือนะคะ
หน้าเดี๋ยวเราเอ่อจะแยกทางซ้ายนะครับ
ชะลอความเร็วนิดนึงนะคะชะลอความเร็วนิด
ตามมาก่อนนะตามมาก่อนยังไม่ถึงครับ ครับเอ่อไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ
มอไซค์ชาวบ้านถอยขึ้นไปนะคะระวังด้วย
ระวังหมาด้วยนะครับมันวิ่งเข้าบ้านไปแล้วเดี๋ยวอาจจะออกมาอีก
นะคะเหมือนเป็นทาง
เอ่อทางนี้เลี้ยวขวานะครับ
ทางขวานะคะ เบารถนะคะหัวขบวนเบานะคะแล้วมันแยกทางออกแล้วโค้งขวามือนะคะ โค้งขวามือนะคะโค้งขวามือ
วางมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านนะครับข้างหน้า
มีรถชาวบ้านอยู่นะคะด้านซ้ายและขวานะคะระวังด้วยสตาร์ทไม่ติดรถชาวบ้านสตาร์ทไม่ติดระวังนะคะซ้ายขวามือ โค้งขวานะคะชะลอความเร็วนิดหนึ่งนะคะชะลอความเร็วด้วย โค้งหักศอกนะคะด้านขวามือชะลอความเร็วด้วยค่ะ
ยาวเหมือนกันนี่หว่า
สิบแปดคัน
ลงหน้าไปสองคันแล้วมั้ง ลงหน้าไปคันหนึ่งแล้ว
พระเดินอยู่ซ้ายมือนะคะ
ลงรถแดงอะนะ
ใช่
ใช่ปะ
แล้วเราโค้งซ้ายนะคะโค้งหักศอกซ้ายมือนะคะ
เบอร์ห้า
รังมันอย่างนี้แหละนะระบบการเลี้ยว
ชะลอความเร็วนะคะโค้งซ้ายโค้งขวามือนะคะโค้งขวามือชะลอความเร็วด้วย
กับเขา น้ำคลองเคิงอะไรก็ไม่มีกับเขา ถนนก็เพิ่งเป็นถนนดำไม่นานมานี้เองสิบปีมานี้เมื่อก่อนลูกรังกัน
ขบวนเลี้ยวซ้ายออกมาหมดหรือยังคะ
ไปขบวนเลี้ยวกลางแล้วนะ
ไม่มีที่ท่องเที่ยวอะไรก็เลยแห้งแล้ง กันดาร ผู้ว่ายังไม่เคยมาเลย
ผู้ว่ารู้จักอำเภอเลาขวัญป่ะ
นั่นน่ะสิ ถามผู้ว่าเราผ่านมีกี่ตำบลผู้ว่างงตายเลย
วิ่งมาได้สักระยะหนึ่งนะคะจะเป็นเส้นทางรถสวนกันสองเลนปกตินะคะ ทางขวามือด้วยนะคะ
หนองปือยังมีที่ท่องที่เที่ยวมั่ง ใครจะไปเที่ยวถ้า
ซ้ายมือ มีรถปิกอัพ รถสีลงไปหนึ่งคันนะคะ
ถ่ายไปโชว์ ให้คนที่ไม่ได้มาเขา ฉาเรา
ไปค่ะหน้าสวนไปนะคะระวังด้วยค่ะระวังด้วย
ครับ
เดี๋ยวขอแวะที่ม่วงข้าวนิดนึงนะคะเพื่อเราจะได้ใส่ข้าวอาหารแล้วก่อนนะคะ
เราก็สั่งอาหารที่นี่เข้าไป
ใช่
ด้านขวามือมีรถบรรทุกใหญ่ๆอยู่นะคะ แล้วจะมีหลายคันนะคะระวังด้วย
เดินไปข้างหน้าก็ได้นะครับเดินไปจอดรถนะ
นี่หมู่บ้านอะไรวะเนี่ย
จากขุนสองเลยค่ะ ขุนสองมาเลยค่ะเลยมาจากด้านหน้าทางด้านนี้ดีกว่าค่ะ
ปักแว่นเหรอวะ น้องปักแว่น น้องปักแว่น
ค่ะขับระวังด้วยนะคะทางโค้งนะคะ
โอ้โหแสงสวยจริงแท้
จัดไปจัดไป บายจัดไป แจ่มจัดให้แจ่ม
ไม่ได้ถ่ายเด็กหรอกถ่าย
โอ้
ช่วงนี้เว้นระยะกันนิดนึงนะครับฝุ่นจะมากหน่อยนะครับ
โอ้โหแม่ ได้ใจเลย
ตอนนี้เราไปเมืองในบอกนะคะ
ยังเข้ามาสุพรรณอีก
เบอร์อะไรนะครับ
หนึ่งสองค่ะ
อ๋อครับเด็กนับรวมกันเลยครับไม่เป็นไรครับ หนึ่งสาม
หนึ่งสามชายหนึ่งหญิงหนึ่งครับ
หนึ่งสามชายหนึ่งหญิงหนึ่งหนึ่งปี
หญิงหนึ่งชายหนึ่งครับ
เอ๊ะคุณรับอะมาสองคนเหรอ
ครับถูกต้องครับ
หนึ่งห้าครับ หนึ่งห้าชายหนึ่งหญิงหนึ่งใช่ไหมครับ รับทราบครับ คุณรับแล้วหนึ่งหกเข้าเข้าหรือเปล่าเนี่ย
ติดต่อไม่ได้เลยที่สัญญาณสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีไม่แน่ใจว่าแต่ผมให้รายละเอียดแต่ได้การเดินทางหมดแล้ว
โอเคครับเอ่อหนึ่งเจ็ดครับ
โอเคครับออกออกแล้วครับ
เออ
ค่ะรับทราบตามมาได้เลยนะคะ
โอ้
ติดตามแล้วครับ
โอ้
ตามมานะคะจะเป็นทางลงเขานะคะเป็นทางดินแดงนะคะระวังด้วยนะคะใช้เกียร์ต่ำนะคะ
ศูนย์ศูนย์แปดกลางขบวนขึ้นทางลาดปูนนะครับ
ด้วย
หนึ่งสองกำลังขึ้นทางปูนค่ะ
ทางปูนก็ใช่จะหนี เข้าเขตจังหวัดกาญอีกแล้ว โอ้โห วีขึ้นไม่ไหวอีก ใจมันถึงจริงๆมันก็รู้ว่า Weekend Hobby
ศูนย์เจ็ดไหวไหมศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดไม่มีอารมณ์คุย ท้ายขบวนใจเย็นนะครับศูนย์เจ็ดเขา อืดหน่อย
ใช่ครับ
ศูนย์แปดขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
มาเรื่อยๆครับปูนลงมาเรื่อยๆเลยผมก็เพิ่งลงนะ
โอ้โหข้างล่างเป็นเขาข้างล่างเป็นเหว
อ่าจะมีทางเดียวอยู่นะครับเอ่อลงมาเรื่อยๆเลยครับ
มีแคมปิ้งข้างในน้ำผึ้งไว้น้ำผึ้ง
โอ้ห่างกันนิดเดียวจะพยายามแซงไปไหนไม่รู้ สงสัยจะรีบไปทำทางให้เราขึ้นน่ะ ขนปูนไปทำเลย ไปไหมเนี่ย จะไป
โอ้โหตอนขาออกมาเนี่ยเสียพี่ตน
สุโคยสุโคย
ตอนออกเนี่ยขึ้นกันมันเลยอะ
เขาดีครับ พี่ชายว่าสอง พี่ชายพี่ชาย
ไม่พากไปเรื่อยอ่ะ
พาไปแล้วพี่ต้น
ขาวค่ะสีขาวกระบะสีขาวกำลังพยายามแซงนะคะ เบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดกำลังมีรถแซงไปนะคะกระบะสีขาวค่ะ
จากซ้ายมาเกตมาแล้วครับมองเกตดี แถวเลยแถวที่ผมเกตใหม่ๆเลยเนี่ย วิ่งวิ่งลูดได้เลยแบบเนี้ย
นี่คำเมื่อกี้เบอร์อะไรหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ที่แล้ว
หนึ่งหนึ่งอยู่ข้างหลัง
มาละ
ช่วงนั้นร่องน้ำยังไม่ยังยังไม่ได้เลยครับเป็นร่องน้ำฝนอยู่ ครับ นี่วิ่งลูดได้แล้วครับ ศูนย์เก้าถึงทางที่สองนะครับ ศูนย์แปดแล้วมีมอเตอร์ไซค์สวนกันไปนะครับ
ทราบครับ
คุณออสว่าสอง ตอนเลี้ยวแล้วใช่ไหมครับ
จนถ่ายรถที่ข้างหลังไง เนี่ยถ่ายรถเนี่ย
คุณออสยังไม่ได้แยกมาเหรอ
รถเล็กเนี่ย
เออ
พี่ตีรีเลย์ให้หน่อยครับแยกคุณออสก็แยกซ้ายมายัง
คุณคุณคุณไปถามว่าได้ทำไมได้ แยกซ้ายเข้ามายังแยกซ้ายเข้ามายัง โอเคโอเคคุณติ๊กตามมาเรียบร้อยแล้วอยู่หลังผม
เอ็น วี ไม่ทราบมีวอลไหมฮะแซงแซงขึ้นมาได้เลยฮะเดี๋ยวผมดูแล รถท้ายอีกอีก
เออคุณติ๊กดู เอ็น วี ให้หน่อยแล้วกัน เอ็น วี อ่ะ
เอ็น วี ตามขึ้นไปฮะศูนย์เจ็ด
ไม่เคยชัดเลย
อันที่เลี้ยวมาแล้วช่วยแจ้งหมายเลขให้พี่ตีทราบนิดนึงว่าเออเป็น มีมีหมายเลขอะไรบ้างพี่ตีช่วยรายงานผมหน่อยครับ
รับทราบรับทราบ
ตรงที่มีป้ายเยอะๆนะฮะก็เลี้ยวซ้ายลงมาเลยครับ
นะคะ
น้ำพุนี่แหละ
ตอนนี้เลี้ยวลงมาหมดแล้วใช่ไหมครับ
น้ำพุ ช้าๆหน่อยมันจะถ่ายป้าย ว้าวหนึ่งสอง
สายฟ้ากำลังจะเลี้ยวใช่ครับทางเลี้ยวตามมา
เนี่ย เนี่ยวัดลำขาแข้งเนี่ยกิโลอ่ะสี่
มีหมายเลขไหมหรือเปล่าครับคณะเราป่ะครับ พี่ตีว่าสอง รถที่อยู่กับผมนี่จะมี ศูนย์หนึ่งรถผมนะฮะแล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
ของข้าติดต่อแล้วเราจะวิทยุ
ศูนย์เก้าต่อท้ายหนึ่งแปดนะฮะศูนย์แปดต่อท้ายหนึ่งเก้าอีกครับ หนึ่งเจ็ดใช้วอได้แล้วใช่ไหมครับตอนนี้ ครับรับทราบครับ
ฝุ่นสุดยอดเลย
ใครก็มาสำรวจ
พี่ติ๊กกับคันนี้สองคัน ตอนที่เขามาก็โคตรลำบากเลยเขาบอก
วาย อี จี รับสัญญาณผมได้ป่ะครับ รับได้ครับ เอาเมื่อกี้สัญญาณมัน ไปไม่ถึงไม่ถึงกันนะครับเรียกเรียกทันจำไม่ได้ ดูดูเหมือนเหมือนอยู่คนละหุบเขาอ่ะ ระวังวัวทางขวาทางซ้ายนะครับวัวฝูงวัวทางซ้าย ทางลาดชันลงไปจะมีเอ่อ มีมี ลำธารน้อยๆนะครับต้องชะลอผ่านไปครับ
ฝุ่นสุดยอดเลย
เราน้ำโถยิ่งแล้วอะที เราต้องแห้งแห้ง เนี่ยยิ่งที่โคลนเลยอะตอนนี้
หนึ่งแปดถ้าผ่านลำธารแล้วแจ้งให้ทราบด้วยนะครับ ทราบครับ
ให้มาเข้ามาคันเดียวผมก็ไม่เข้าอ่ะ
อืม จอดยิงกับสวนผึ้งอย่างนั้น
มีบางรายชาวบ้านสวนลงมานะครับ
ผึ้งนี่อนุบาลเลย
อืม
นี่มันเข้าไปในป่าชัดๆนะ
หนึ่งแปด ศูนย์แปดศูนย์เก้าผ่านลำธารครับ หนึ่งเก้าระวังซ้ายเป็นหลุมนะครับ หนึ่งห้าครับ ซ้ายขบวนกำลังวิ่งผ่านลำธารเล็กๆครับ แต่ระวังมอเตอร์ไซค์ครับ
ประมาณชัด
ไม่ใช่ในนี้ไม่ติดพม่า
ๆไม่ติดอ่ะ
กะเหรี่ยง
อืม
พม่าไม่มีเพราะว่านี่มันอำเภอศรีสวัสดิ์นะ
อ๋อมันยังอยู่ในเขตไทยอะ
ไม่ใช่ทองผาภูมิไม่ใช่สังขะ
เออมันยังห่าง ยังห่างเนี่ย
มันห่างไกลพม่ามาก นี่มันกลางจังหวัดกาญเลย กับพวกกะเหรี่ยง เชื้อชาติกะเหรี่ยงทั้งนั้นน่ะ มาไม่มีปนวันนี้พม่าเข้ามันไม่ถึง
นะครับอันนี้เป็นสายปูน ศูนย์เก้าครับศูนย์เก้าจากศูนย์หนึ่งครับ
บนเขาโจดนี่มันใหญ่จริงๆกินพื้นที่เขาเรียกว่า
ยังไม่ได้ขอชมรองเท้าใหม่เลยบอกเปลี่ยนรองเท้าใหม่มายกสี่นิ้ว
ล้างรถเลย
อ๋อยกแค่สองนิ้วครับสองนิ้ว
อ๋อครับสองนิ้วครับ
ครับครับ
ได้เปลี่ยนยางด้วยหรือเปล่าครับ
สามครับ
ได้เปลี่ยนยางด้วยหรือเปล่าครับ
ยางยังไม่ได้เปลี่ยนครับอะไรวันนั้นเปลี่ยนแล้วเขาเอายางไม่เท่ากันไม่ให้ใส่เลยยกเลิกไปก่อนครับ
อ๋อครับครับครับ
นี่ถึงสวนผึ้งนะ อุโมงค์ต้นไม้
ลงเขานะคะ ระวังด้วยนะคะ ที่เรื่องรถชายของเรือนะคะซ้ายเยอะนะคะระวังด้วยค่ะ
มีแต่ฝุ่น อะไรอะเนี่ย ครัวน้ำเอ่อ อ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงขบวนข้างหน้าแล้วครับ
อ่าถึงน้ำแล้ว ก็เส้นทางเขื่อนนะ
ท่านประตูจะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ
โอ้โห
ครับครับรับทราบ
ช่องนี้นะ โอ้
สวย
ถึงแล้วรถบานเลย ใครวะเนี่ยพวกมาเที่ยวกัน เออถึงแล้วจ้ะ
ตรงไปตลอดเลยใช่ไหม
ครับตรงไปเรื่อยๆเลยครับตรงไปตลอดเลย
คนละแพรอันนี้
มีเลี้ยวขวาลงไปตรง
ลำปากขาแข้ง
เลี้ยวซ้ายลงไปตรงแอ่งน้ำเขื่อนนะ
ก็ลงไปได้แค่ตรงนั้นแหละครับเดี๋ยวก็ต้องกลับขึ้นมาใหม่
ล้างรถก่อนได้ไหม
ซ้ายสวนครับขวา
พี่เจเอ้ยเอ้คะโรงเรียนมันอยู่ตรงไหนอะคะ
ลง